ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ การใช้งานโปรแกรมนะครับ การใช้งานโปรแกรม เดี๋ยวครูเข้า Thunkable ไว้ก่อนนะครับ Thunkable ไว้ก่อน นักเรียนก็พิมพ์ในช่อง URL นะครับว่า Thunkable นะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ก็คลิกเข้าไป จะเป็นมันจะช่วยเราได้นะในการเรียนลักษณะออนไลน์นะครับ ปรับมาใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการเข้าใช้งานโปรแกรมนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้ทั้งในส่วนของThunkable แล้วก็ App Inventor นะครับ ซึ่งนะครับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับจริงๆก็เหมือนกันนะครับ อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของรายละเอียด นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นนะครับความสามารถบางอย่างหรือในเรื่องของการแสดงผล นะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งในตัวนี้นะครับครูจะแนะนำในส่วนของ Thunkable นะครับ Thunkable ซึ่งถ้าใครใช้ในส่วนของ App Inventor อยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าการทำงานเหมือนกัน นะครับ เหมือนกันนักเรียนก็ลองใช้ดูนะครับ ใช้ดู แต่โดยเบื้องต้นนะครับ นักเรียนก็พิมพ์ ใน Google เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า Thunkable นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นในส่วนของ URL ตรงนี้นะครับ หรือว่าใครจะพิมพ์ thunkable.com ตรงนี้เลยก็ได้ นะครับ ก็เข้าไปนะครับ เมื่อเข้าไปหน้านี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากเรียนเสร็จนักเรียนลองเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปล็อกอินเนาะนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้ก็กด get started นะครับ ตัวนี้เข้าไป นะครับ นะครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับ เราก็จะทำการล็อกอินนะครับ ในส่วนของ โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ใน เรื่องของฝั่งของ Android แล้วก็ iOS นะครับ iOS ถ้ามันมีอีกหน้าหนึ่งที่เป็น Index มันจะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเป็นฝั่ง Android หรือว่าฝั่ง iOS นะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ แล้วก็เข้าไปตรง Sign in นะครับ with Google นะครับ with Google เราน่าจะมี Account อยู่แล้วนะครับ พอกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของหน้า Login ด้วย Account อะไรนะครับ ในที่นี้นะครับเป็น Account ของ Google นะครับ Google ซึ่งถ้าใครมี Account ของ Google แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไปได้เลยนะครับ ที่จะเข้าไปได้เลย ซึ่งหลายๆคนนะครับ อาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าใครใช้เครื่องที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Samsung Huawei นะครับ หรือเครื่องอื่นๆนะครับ ปัจจุบันก็ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นฝั่ง Android ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะกว่า Apple นะครับ เยอะกว่า Apple นะครับ ที่สามารถมีแล้วก็จะเป็น จะต้องใช้ในเรื่องของ Account นะครับ เวลาเราซื้อโทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะถามให้เรา sign in นะครับ ในเรื่องของ Account เพื่อที่จะเข้าไปใช้งานในเรื่องของแอปพลิเคชัน ต่างๆนะครับ บริการต่างๆในโทรศัพท์มือถือได้ นะครับ ในนี้นะครับนักเรียนสามารถที่จะใช้ Account นะครับของโรงเรียนยุพราชที่ทางโรงเรียนแจกให้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น Account Google Ad for Education นะครับ ซึ่งในที่นี้ครูจะใช้ Account ตัวนี้นะครับ @yuparaj.ac.th นะครับ ก็นักเรียนก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป นะครับล็อกอินเข้าไป มันจะถามนะครับ มันจะถามในเรื่องของ password นะครับ เรื่องของ password ตัวนี้ครูน่าจะเซฟไว้ในเครื่องแล้วนะครับ มันก็เลยเด้งเข้ามานะครับ เด้งเข้ามา ก็จะเข้านะครับในส่วนของหน้ารวมโปรแกรมนะครับ ในที่นี้ก็จะมีโปรแกรมที่ครูเคยทำไว้นะครับเนี่ยเยอะแยะนะครับ เคยทำไว้ นะครับ ของนักเรียนนะครับอาจจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าบางคนที่เคยทำไว้มันก็จะขึ้น นะครับ ก็จากนั้นเราก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ create new app นะครูแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ในหน้าตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น หน้าของ Thunkable นะครับ ของใครไม่มีก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าจะเคยเข้าครั้งแรกนะครับ เข้าครั้งแรกของครูนี่ก็จะมีในแอปต่างๆ แอปเกมแอปต่างๆ ที่ครูเคยทำไว้นะครับ ก็จะมีตรงนี้ นะครับ create new project นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแอปของเรา นะครับ เดี๋ยวครูตั้ง test ก่อน test 01นะครับ ซึ่งชื่อตรงนี้นะครับนักเรียนดูนะครับ จะมีผลต่อการใช้งานในอนาคตของเรา นะครับ ในเวลาที่เราอัปโหลดนะครับ ขึ้นไปบนPlay Store นะครับ ก็จะมีผลค่อนข้างเยอะ ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งชื่อแอปตรงนี้นะครับ ก็ควรตั้งชื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริง นะครับ ความเป็นจริงสักนิดนึงนะครับ นิดนึง ครูก็กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแคตตาล็อกนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับทีนี้ครูข้ามนะครับ ครูกดเข้าไป <coughs> เข้าไปไหม ชื่อครูซ้ำหรือเปล่า อ๋อ มันเกิน limit นะครับ แอปพลิเคชันมีเกินนะครับ มันเป็นฟรีเนาะนะครับ ไม่งั้นมันต้องอัปเกรดให้มันเป็น Pro นะครับ แต่ว่าครูเดี๋ยวครูกดเข้าไป test 2ก็ได้ ครับจะมีที่สร้างทดสอบไว้อยู่นะครับ น่าจะไม่เกิน 20 นะครับ 20 โปรเจกต์นะครับ นะครับ เดี๋ยวครูลบก่อน ไปลบหน้าสกรีนออกไปก่อน เดี๋ยวนักเรียนก็ลองเข้าดูนะครับ ลองเข้าดู นะครับ ต้องลบ bottom นะครับ นะครับ ก็ตัวนี้หน้าจอของ Thunkable นะครับ Thunkable นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่านะครับจะประกอบไปด้วยนะครับหน้าจอ 2 ส่วนที่ครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ Design ใช่ไหมครับแท็บ Design แล้วก็ส่วนของบล็อกนะครับของบล็อก นะครับบล็อก นะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับ เดี๋ยวบล็อกนี้ทิ้งก่อน นะครับ นะครับเป็นส่วนของดีไซน์นะครับ หน้าจอดีไซน์นะครับเราจะเอาไว้ใส่ตัวการออกแบบหน้าจอนะครับตัวการออกแบบหน้าจอนะครับ ก็จะมี object อะไรอยู่ในเครื่องนะครับของตัวโปรแกรมที่เราจะสร้างที่จะใส่ลงไปนะครับก็จะมีเยอะแยะให้เราเลือกหลายแบบนะครับเลือกหลายแบบ หลังจากนั้นเราก็จะเขียนโปรแกรมนะครับโปรแกรมควบคุมได้เลยนะครับ โดยที่เราไปที่หน้าจอนะครับหน้าจอที่มันเป็นในส่วนของบล็อกนะครับ เราสามารถที่จะ เขียนโปรแกรมได้เลยในส่วนของบล็อกนะครับ นะครับ ทางด้านซ้ายมันก็จะเป็นในเรื่องของ Object ที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะครับความสามารถของมันจะมีอะไรบ้างก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกใช้นะครับ อย่างเช่นนะครับอย่างเช่นอันแรกนะครับจะเป็นในส่วนของ user interface นะครับ user interface ก็จะเป็นในส่วนของการติดต่อกับผู้ใช้นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ในส่วนของถัดมาก็เป็นของ layout นะครับ layout ต่างๆเนาะการจัดวางอะไรพวกนี้ นะครับตัวนี้พวกเราก็จะได้ลองดูนะครับ voice นะครับ voice ในเรื่องของเสียง นะครับแล้วก็ในเรื่องของ image เอาไว้ตกแต่งนะครับในเรื่องของ camera อะไรต่างๆก็มีนะครับเยอะแยะเลยนะครับ data นะครับ data location นะครับมีเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์มีเซนเซอร์อะไรบ้างนะครับก็ใส่ลงไปในแอปพลิเคชันของเรา นะครับ เยอะแยะเลยนะครับโซเชียลอะไรต่างๆนะครับ เนื่องจากระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับนี้ค่อนข้างหลากหลาย มากนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำแอปขึ้นมา1ตัวนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการใช้เครื่อง 100% นะครับ ก็จะมีเครื่องบางกลุ่มบางยี่ห้อนะครับที่ไม่มีเซ็นเซอร์ที่เราใช้อยู่ครับเวลาเราใส่ลงไปใช่ไหมครับ บางยี่ห้ออาจจะไม่มีเซ็นเซอร์ที่เรา ใช้อยู่นะครับหรือไม่มีความสามารถที่เราใช้อยู่นะครับก็จะไม่สามารถใช้งานในเครื่องนั้นๆได้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนะครับที่ครูดูเนี่ยนะครับ เครื่องประมาณ 2-3 พันนะครับ ก็น่าจะมีเซ็นเซอร์ในเรื่องของเซ็นเซอร์สั่นหรือว่าเซ็นเซอร์อื่นๆค่อนข้างครบนะครับในปัจจุบัน แต่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีนะครับ อาจจะอยู่ในยี่ห้อที่มัน ที่เป็นแบรนด์นิดนึงนะครับ แบรนด์ดังๆหน่อยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็น่าจะมีครบละนะครับ นะครับ ในส่วนของ Component นะครับ ก็จะบอกให้เรารู้ว่าในตัวโปรแกรมของเรานะครับ ว่ามี Object อะไรอยู่ นะครับ Object อะไรอยู่ ตัวนี้จะเป็น ประกอบด้วยใส่ไว้ตรงไหนนะครับ นี้จะเป็นสกรีนนะครับสกรีน นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง ถ้าครูใส่ปุ่มเข้าไปนะครับ ครูลากมาปุ๊บ ลากปุ่มมาใส่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นปุ่ม นะครับ เห็นไหมครับ ก็มันจะเป็นลักษณะของ คล้ายๆ layer นะครับ คล้าย layer นะครับสกรีนนะครับสกรีนอยู่ตรงนี้ ในสกรีนตรงนี้มีปุ่มอะไรบ้างนะครับ ก็มีปุ่ม นะครับ ในฝั่งของ component ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ครูใส่ปุ่มลงไปนะครับ ก็จะมีคลิกคำว่าปุ่ม ก็จะมีในส่วนของ property นะครับ ให้เรา กำหนดรายละเอียดนะครับ ที่เราเลือกนะครับ ถ้ากดสกรีนนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ property ให้เราใส่ละเอียดให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาภาพ ลงใน สกรีนไหมนะครับ จะตั้ง center จะปรับ สีนะครับ สีต่างๆนะครับ ได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ button ก็เหมือนกันนะครับ button ก็เหมือนกัน ก็จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อได้ นะครับสมมติว่าครูเปลี่ยนชื่อ กดที่นี่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้เราเห็นเลยนะครับ แล้วก็สีนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกสีได้ นะครับ สีต่างๆนะครับ สีต่างๆของตัวสื่อตัวนี้ได้ แล้วก็ font size นะครับ ก็สามารถที่จะได้นะครับ สัก 30 20 นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้สาธิตคร่าวๆนะครับ ก็จะได้มานะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ ตัวสกรีนตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้นะ